หกเมษายนนะครับ แปลงที่ร้านนะครับ แปลงตัวอย่าง แปลงนี้ปลอดเคมีนะครับบำรุงแบบธรรมชาติที่ผมสอนไว้นะครับ ให้ผลผลิตผลโตอย่างนี้นะครับ ถือว่าดกใช้ได้นะครับ คนที่ยังไม่มีความรู้หรือ นึกว่าตัวเองมีความรู้นะครับ ก็ยังจะไปลองก้นหลุม ถ้าคิดว่าจะลองก้นหลุมแปลว่าผิดวิธีนะครับ ผิดวิธียังไงนะครับ โทรมาคุยกับผมนะครับ ผมจะสอนวิธีที่ถูกให้นะครับ ลองก้นหลุมก็ผิดนะครับ ใส่เคมีก็ได้ผลไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้ผลผลิต ปลอดเคมีจะดกกว่านะครับ ออกผลผลิตให้ทุกปี ผมเช่นต้นข้างบ้านที่ไม่มีเคมีเลยนะครับ จะให้ผลผลิตทุกปี ตัวไหนใส่เคมีเยอะๆจะ ออกดอกน้อยนะครับ ไม่ค่อยได้ผลนะครับ ลองโทรมาคุยกับผมดูนะครับ ว่าจะดูแลยังไงจะให้ได้ คุณภาพนะครับ ผลโตได้ราคาดีรสชาติดีนะครับ